โอเคนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่เมืองไทยนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ มาทำบุญด้วยนะครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเขา ที่สวนอาอิไซนะครับสำหรับที่ท่องเที่ยวนะครับ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ไอไซนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ญี่ปุ่นเขาก็ชอบมาเที่ยวถ้าไม่ติดโควิดนะครับ โคโรนานะครับคนจะเยอะมากเลยนะครับ
何がいっぱい？ああ、奥に。確かに。
แต่ว่าวันนี้นะครับ อากาศมันก็ช่วงบ่ายนะครับเขาว่าฝนมันจะตกนะครับฝนจะตก ตอนเช้ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันขึ้นนะครับ สูงเหมือนกันนะครับ เป็นกิโลนะครับ เป็นกิโลนะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับ ก็ดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผญบ อินเจแปน นะครับ YouTube ของผมนะครับ ผมจะมาถ่ายทำให้พี่น้องเพื่อนๆดูทุกอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับเป็นที่รูปปั้นนะครับเห็นไหมครับ ผู้ที่ก่อสร้างนะครับ เป็นนะครับ เป็นวัดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ผู้ริเริ่มนะครับเขาเขียนบอกไปหมดนะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะครับ ออกนิดหน่อยนะครับ อ่านออกแต่ชื่อตัวเองยามาชิตะนะครับ ญี่ปุ่นครับก็เดินผ่านส่วนมากคนมีอายุนะครับ เขาชอบดอกไม้นะครับ ญี่ปุ่นเขาชอบดอกไม้มากนะครับ ดอกไม้อย่างสวยเลยนะครับแล้วพวกผมนะครับก็มันก็มาเที่ยวทุกอาทิตย์นะครับ เที่ยวทุกอาทิตย์นะครับ เที่ยวกันทุกอาทิตย์ มาถ่ายวิดีโอนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ทุกอาทิตย์มาถ่าย YouTube นะครับ บ้านเราก็เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมทำ YouTube กันนะครับ ก็สำหรับ YouTube ของผมนะครับ ก็ผญบ อินเจแปน นะครับ เดินขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ครับนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาชอบทำอย่างนี้นะครับ เป็นที่คล้ายๆว่าเขาบอกว่า ภาษาญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าเป็นประตูสวรรค์นะครับ ใครได้รอดก็ว่า อยู่ดีมีแฮง เหนื่อย อาสคริตะ นะครับ
อืม
โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปจะถ่ายให้พี่น้อง ชมเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นน้ำเหรอ